ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับแพทย์หญิงอาภรณ์ชัยเครื่องครับ ไก่สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะไก่มานั่งเลยมา
สวัสดีค่ะ
คนรู้จักหมอไก่ แต่ก่อนจะมาเป็นหมอไก่วันนี้
ค่ะ
คนเขาไม่ค่อยรู้ ไก่ขาจริงๆแล้วไก่เป็นผู้ชำนาญการหรือผู้เชี่ยวชาญด้านไหนตอนนี้ท่านผู้จะต้องพูดกัน
ทำศัลยกรรมตาสองชั้นค่ะเพราะว่าที่คลินิกตอนนี้ค่อนข้างจะมีคนไข้ทำตาสองชั้นเกือบจะ
ครับ
100% ของคลินิกเลยค่ะ ทำอยู่อย่างเดียวเลยค่ะคุณอา
คนชอบตรงนี้กันบ้างนะ
ค่ะ
โอเคนั่นคือความเชี่ยวชาญของเราหมอจบมามันก็เป็นคุณหมอถูกไหม
ใช่ค่ะตอนแรกรู้สึกแบบภูมิใจมากเลย
มันก็
แล้วก็พ่อกับแม่ก็ภูมิใจมากค่ะ แต่พอไปทำงานจริงๆ ก็ได้เรียนรู้อีกแนวคิดหนึ่งนะคะ ว่าแบบหมอไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่าง
อ๋อเหรอ
แล้วก็ที่จบมาที่เรียนมามันยังไม่ใช่ที่สุด คือจริงๆคือมันเราต้องรู้จักพัฒนาตัวเองแล้วก็เรียนต่อไปเรื่อย
เรื่องของดวงตา
ๆค่ะ
เราควรรักษาดูแลดวงตายังไง
ดวงตาจริงๆแล้วเราลืมตามาคือเราเริ่มใช้สายตาเราเลยตั้งแต่แรก แต่ละคนน่ะมันก็เหมือนต้นทุนชีวิตค่ะคุณอาตาเราแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันมันมีอยู่2อย่างเรื่องความสวยงาม
ใช่
ถ้าเรื่องความสวยงามตามปกติแล้วคือมันอยู่ที่ความพอใจของเรา ว่าเราพอใจหรือยังเราอยากให้มันสวยกว่านี้ไหม
ครับผม ครับ
หรืออันที่2ก็คือเรื่องสรีระเรื่องโรคแหละยิ่งปัจจุบันนี้ใช้โทรศัพท์ค่อนข้างเยอะมากค่ะ
ต้องดูแล
ใช่ค่ะต้องดูแลเรื่องนี้ตามปกติแล้วอ่ะการศัลยกรรมดวงตาเนี่ยมันเป็นการทำกล้ามเนื้อด้านนอก
ครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับดวงตาด้านใน
คนละส่วนกันของไก่นี่คือศัลยกรรมถูกต้องไหม
ใช่ ศัลยกรรมกล้ามเนื้อด้านนอก
ด้านนอก
ใช่ค่ะตรงเปลือกตา
พูดถึงตรงนี้มางั้นถามเลยโง่ๆนะถามแบบโง่ๆไอ้ตาไม่เท่ากันตาข้างหนึ่งใหญ่ข้างหนึ่งเล็กนี่ทำได้ไหม
ทำได้ค่ะแต่ว่า
ไม่อันตรายไหมถามต่อ
ไม่อันตรายค่ะคุณอาเพราะว่า
เหรอ จริงหรือเปล่าไม่อันตรายเหรอ
จริงค่ะเพราะว่ามันทำแค่เปลือกตาด้านนอกแต่ว่า
อ๋อ
ไก่ว่าสำคัญที่สุดระหว่างแพทย์กับคนไข้คือการสื่อสารคือถ้าเราคุยกับคนไข้แล้วเข้าใจตรงกันทั้งหมอและคนไข้ว่า พื้นฐานคนไข้เป็นยังไงสามารถแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้มากน้อยแค่ไหนหรือว่าต้องทำอะไรบ้าง
โครงหน้าของคนเนี่ยทำให้การทำนี้แตกต่างกันไหม
แตกต่างกันมากค่ะ
เหรอ
ค่ะบางคนน่ะ สวยเลยหรือบางคนทำนิดนึงก็สวยละแต่บางคนน่ะทำยากมากบางคนทำเยอะมากแต่อาจยังสวยสู้กับอีกคนนึงยังไม่ได้
แล้วเป็นอย่างนั้น
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นนะไก่ว่าการศัลยกรรมดวงตาเนี่ยมันต้องดูสรีระของแต่ละบุคคลร่วมด้วยว่า สามารถเปลี่ยนแปลงหรือปรับปรุงได้มากน้อยแค่ไหน
จริงไอ้การทำตาเนี่ยมันไม่ใช่แค่การทำสวยอย่างเดียวนะฮะถ้าผู้หญิงทราบมาอย่างน้องผมพอเขาเริ่มอายุเยอะเข้ามาแล้วไอ้ขนตาเขามัน
ใช่ค่ะ ทิ่มลงข้างล่างใช่ค่ะ
ไม่รู้มันจริงเหรอมันจริงเหรอ
จริงค่ะเพราะว่า
เขาไปทำตานะครับแล้วเขาแฝงครับเขาทำเสร็จแล้วเขาก็ไปทำกรีดตาด้วยเขาไปแฝงก็เลยออกมากลายเป็น
เออใช่ ใช่
อีกคนนึงอะหนุ่มอะว่าง่ายๆนะฮะแต่มันเกี่ยวกันจริงๆเหรอฮะตามันเข้าไปทิ่มได้ไอ้ขนตา
ก็จะดู หนุ่มขึ้นเกี่ยวค่ะเพราะ ถ้าสมมติว่าเราอายุเยอะขึ้นค่ะคุณอาหนังตามันจะหย่อนคล้อยมากขึ้นกว่าเดิมพอมันหย่อนมากๆค่ะคุณอาไม่มีที่ไปไม่มีที่ไปมันจะดันขนตาลงมาข้างล่าง
อืม อืม เออเออ
จากเดิมขนตาที่เรากระดกขึ้นมานิดนึงตอนเด็กๆใช่ไหมคะหรือว่าตอนอายุน้อยๆมันก็จะโดนกดพอกดมากๆอะค่ะไอ้ตรงปลายๆอะค่ะตรงหางตามันก็จะทิ่มเข้าไปในลูกตามันทำให้
เออ ใช่ อ๋อ อืม
หนึ่งอักเสบหรือกระจกตาเป็นแผลได้ในบางคน
เพราะฉะนั้นไอ้ทำแบบนี้เขาเรียกทำรักษาถูกไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ทำรักษากับทำสวยงามก็อีกเรื่องหนึ่งคือทำได้ทั้งสองแบบเลย
ใช่ค่ะ ทำได้ทั้งสองแบบค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วแต่คน
ใช่ค่ะส่วนใหญ่จะทำควบคู่กันค่ะ
อ๋อ
ใช่
งั้นน้องผมทำถูกแล้วใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
ถูก <laughs> คือทำแล้วทำไปซะเลย
<laughs> ใช่ค่ะ
ตอนนี้ไก่มีคลินิกมีอะไรเยอะแยะแล้วเท่าที่ผมทราบนะมหาศาลมากมายอะไรแล้วแต่
ค่ะ ณปัจจุบันนี้คือระดับหนึ่งค่ะคุณอาแต่ว่าเราอย่าไปหยุดพัฒนาตัวเองคือไก่รู้สึกว่าอย่างณปัจจุบันนี้ที่ไก่ทำอยู่เยอะๆคือศัลยกรรมด้านความสวยงามและการอาจจะรักษาด้านทางด้านเปลือกตาแต่ไก่ว่าดวงตามันมีมากกว่านั้น
อืม เออ อืม
คือไก่อยากให้แบบเป็นศูนย์รวมของการรักษาดวงตาคือคนไข้ส่วนใหญ่ที่คลินิกก็จะเป็นอายุประมาณแบบวัยกลางคนนะคะจนถึงอายุเยอะๆซึ่งบางทีมาปรึกษาเราอ่ะมันไม่ได้แค่มีปัญหาแค่เปลือกตา
อ๋อ อืม
มันมีปัญหาเรื่องดวงตาด้วยสายตาด้วยซึ่งไก่รู้สึกว่าถ้าเรายังพัฒนาต่อได้เราก็อยากเป็นศูนย์ที่ดูแลเฉพาะของดวงตาโดยเฉพาะ
นั่นคือสิ่งที่เราอยากจะเป็น
อยากจะเป็นใช่ค่ะ
เรายืนอยู่นิ่งๆโลกมันหมุนตลอดเราคงยืนนิ่งๆไม่ได้ไก่เป็นทั้งหมอตาจริงๆนะและหมอตาของใจด้วยเพราะการมองที่ไก่พูดมาอันนี้ทั้งหมดมันต้องใช้ดวงตาที่อยู่ข้างในด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช้ทั้งสองดวงตาให้เป็นประโยชน์ต้องใช้ทั้งสองดวงตาหมอไก่ครับแพทย์หญิงอาภรณ์ชัยเครื่องครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ